สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางพี่น้อง มาหาพระบวชใหม่นะครับ มาหาหลวงพี่ครับ มาให้หลวงพี่ย้ำให้ก่อนออกอีกรอบนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับผม FC นะครับ เพิ่นส่งไฟโซลาร์เซลล์นะพี่น้องนะครับ มาถวายนะครับ ถวายวัดนี่แหละพี่น้อง มาถวายหลวงพี่นะครับ ให้ติดให้ใส่ในวัดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะนำไปถวายหลวงพี่สาธุบุญนำเด้อนะครับ จากปทุมธานีนะครับ แล้วก็มี FC เพิ่นร่วมนะครับ เป็นเจ้าภาพจองกำแพงวัดนะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับ เดี๋ยวจะนำรายชื่อนำปัจจัยไปถวายให้นะครับ ช่างเพิ่นก็จะได้เอาชื่อนะครับ เขียนใส่กำแพงวัดให้นะครับ สาธุบุญนะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกันนะครับ เข้าไปรับชมรับฟังนะครับ หลวงพี่จะย้ำให้ตัวไหนนะครับ เอานะครับ สาธุบุญนะครับ ถวาย
สาธุบุญเด้อ บัดนี้กำลังอยากได้พอดีเนาะ FC เนาะ ให้มานเด้อม่วน
<laughs> เอานะครับ
ขันละ
FC นะครับ เพิ่นฝากทำบุญจองกำแพงวัดหนึ่งช่องนะครับผม บ่าวเฒ่านำรายชื่อให้หลวงพี่นะครับ หลวงพี่ก็จะให้พระอาจารย์ให้ช่างเพิ่นนะครับ เขียนชื่อใส่กำแพงนะครับ พร้อมเพิ่นถวายนะครับ ช่องละ
สาธุบุญเด้อ
สาธุ
สู้ให้มานเด้องวด
ครับผม นี่รายชื่อเพิ่น
เอาคืนมาละ
ครับผม
เสียไปหลายงวดแล้ว
ค่ะ
ฝันยังก่อนครับหลวงพี่
ฝันพระอาจารย์เพิ่น อ้าย เมื่อคืนนี่เพิ่นสูนแฮง สูนใส่
พระอาจารย์สูนแฮง
อยู่ในศาลานั่นแหละ
โอ้
ว่าสูนมันมาแล้วเด้บาดนี้ ก็ระบบผัน
แต่ก็บ่ฝัน
แม่น สูนว่าเอาเป็นเอาตายอยู่เลย
โอ้ พระอาจารย์สูนให้หลวงพี่นะ
แม่น กว่าสิว่ามีศูนย์นะ ยันแม่นอยู่ผู้เดียว
ครับผม โค้งสุด ย้ำให้ก่อนออก
แม่น
ฝันส่ำนั้นบ่ครับผม
นี่
ครับ
ตื่นก่อน ฝันอะไรก็มีศูนย์งวดนี่
มั่นใจว่ามีศูนย์
มีศูนย์แล้วคำผัน
โอ้ มั่นใจว่ามีศูนย์ หลวงพี่มั่นใจว่ามีศูนย์ท่านผู้ชม
มีศูนย์แล้ว
นะครับ เน้นๆ ตัวใดครับหลวงพี่
ว้าย ก็สูตรเก่านี่แหละเนาะ คิดว่าเข้าแล้วได้เด่น
คิดว่าเข้าแล้ว
คิดว่าเข้าแล้วได้เด่น
พี่น้อง นี่
คำผันศูนย์แล้วมันสิแม่นได้
ครับ คิดว่าเข้าแล้วนี่นะครับท่านผู้ชม
นี่ละสองคู่นี่แหละ มันสิบ่แม่น 90 09
ครับ ศูนย์มา
แม่น ผมว่าศูนย์มาแล้ว
90 นี่บ่ได้ตัดดิ
ยี่ซีก็สิบ่ตัดเอาบ่
เพิ่นก็ตัดเฉพาะไอ้ที่หลวงพี่ตัดให้คือ 02 05 ตัด 09 นำบ่ครับผม 90 มาครับ
ตัดเอาสุดนี่เลย
ตัด 90 นำหลวงพี่ว่า
90 นี่ละ
มั่นใจว่า 0 มา
แม่น เพราะว่าชุด
ครับ
16 คู่มันก็สิเป็น
ครับ
นี่มันมีอยู่นี่
มี 90
อืมค่ะ
ชุดนี้ตัดให้ FC ไปเลย
ตัดเลย
หลวงพี่ว่าตัดไปเลยท่านผู้ชม
90 95
ครับ 95ก็อยู่ในชุดเอ
แม่นนี่มันอยู่
ชุดหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย
นี่
ชุดนี้ก็มีนะครับผม
นี่
ชุดนี้หลักสิบหลักหน่วยนะครับบน
คิดว่ามันจะอยู่ในสุดนี้บ่
นะครับผม 95ก็มี
ค่ะ
อันนี้ชุดที่ 16 ชุด 16 คู่ 05 แต่ว่าชุดนี้บ่มี 95
บ่มี
นะครับผม
แต่ว่าต้องศูนย์เลยนะ
ครับ
ย้ำที่ศูนย์ครับ
ย้ำที่ศูนย์
แม่น
คือเน้นให้เน้นที่ศูนย์
เน้นที่ศูนย์
ครับ
งวด
ถ้าตัดเพิ่มนะครับคือ 90
พระอาจารย์บางเทื่อมันเป็นแปดครับ ยันเป็นแปด
95
นามเพิ่น
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ยันนามเพิ่นเป็นแปดเป็นนั่นคำบอกเป็นแปดคือเป็นเก้าแล้วเพิ่นนั่งบนสูง
ครับ ครับ
ผมอยู่บนต่ำนะครับว่าคู่กันก็ดี
ค่ะ
มันบ่แม่นคู่กับผม
เอาพระอาจารย์เขียนให้ FC มันบ่ตัดตัวใดเพิ่มตัวนี้ 90 กับ 95 ป่ะครับผม พระอาจารย์เขียนให้นะพระอาจารย์เน้นเน้นอยู่แล้วคือ 05 นะครับไปเขียนตรงต่อก็ได้ครับผม
แม่น อันนี้บะ
ครับ ตัวบ่ต้องไงก็ได้พระอาจารย์ตัวซ้ำนี้ก็ได้
มั่นใจว่าศูนย์มาเนาะค่ะพระอาจารย์
ศูนย์มาแล้วศูนย์นะ
ค่ะ
90 09 นี่แหละ
ครับ
05นี่
โทรศัพท์
โทรศัพท์
ยาก
90 ที่ตัดให้เพิ่มนะพี่น้องเด้อ
แม่น
90 กับ
นี่ละเอ้า
เอาอันนี้ว่าตัดให้นำบ่ครับผม
เป็นตัวรองซะตัวนี้
ครับ อาจารย์ไปเขียนตัวกลับให้นำ
มั่นใจได้อาจารย์มันลดลงเป็นแปดยันนามพระอาจารย์เป็นแปดแต่ว่าเอาเก้าไว้
ค่ะ
ว่าเลขพระเจ้ามีเก้า
ครับ เขียนตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยตัวน้อยๆก็ได้ครับผม คือตัวร่องพระอาจารย์ตัด ให้ตัด 90 กับ 95 อีก 2 ตัวพี่น้อง
ตัด
เพราะว่าก็อยู่ในชุดไอ้
อยู่สุดคือกัน
905 นั่นแหละเอาหลวงพี่เพิ่นให้ตัด
ต้องตัดตัวนี้แหละตัด
ครับ คือมั่นใจศูนย์
ศูนย์
ครับ
ศูนย์กับห้านี่มาให้เห็น
ครับ
คำมารวมกันยิ่งดีแล้วหนู
ครับ
คิดว่าที่มารวมกันอยู่นี่เงินมา
ครับผม
คำบอกไปนั้นหายืน แต่อยู่สุดนี่ละ
ครับ
คำว่าได้ฝันแล้วก็มันบอกฝันดิสาง
ชุดล่างนี่30 53 93
นี่ล่ะ
ครับ ชุดล่าง
เก้าล่างอะ
ครับวิ่ง 3 3 0 5 3 9 3นะครับชุดบนนะครับหลวงพี่ให้ก็คือ 905 กับ 902 ตัดให้ 02 05
คำย้ำก็คือ ตัวนี้
วงมาครับเอาวง
แม่น
ครับผมวงล่าง ครับ 30พี่น้อง นะครับ หลวงพี่วงไหล่าง30นะครับผม นะครับ เน้นก็ยังเป็น
แม่น
905มั่นใจว่ามีศูนย์
มี
นะครับก่อนออกเด้อพี่น้องเด้อ
มั่นใจแล้วว่าผันเมื่อคืนนี้ ผันคัก
ฝันคัก
แม่นศูนย์คักแต่ว่าโอ้ย
นะครับ
เพิ่นนั่งสวดมนต์อยู่ผม เพิ่นให้เร่งเสียง
เอา
ลำโพงขึ้น
อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวนี้จัง FC ฮะ
ดีไปถือเพลงบัดนี้ว่าเพลงมันขึ้นมาได้จังไดลูกปุ่มดับอะไรก็บ่ดับบัด
นะครับ ครับ
มันหายแล้ว
อืม
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ลูกว่าจน ศูนย์แห้งแล้วแม่นแล้วศูนย์แล้ว
เป็นศูนย์แห้งดีครับผม
แม่น คิดว่ามาคักคำสูตรคักปานนี้นะ คำเกี่ยวกับศาลานะสิ
ครับ นี่ครับ905นะครับหลวงพี่มิตัดเพิ่มให้คือ90กับ95พี่น้องให้ที่แรกคือ 02กับ 05
แค่นี้แหละ ตัดอยู่ในสุดนี้คือเก่านะยัน FC บตัด
นะครับ ครับ
ถ้ามารวมกัน3ตัวมันก็จะเป็น
ทาเน้นๆตัวมักตัวใดครับหลวงพี่
มาตัวนี้แหละ
มักตัวใดครับ
ตัวนี้แหละ
905หลวงพี่มัก905มักตัวที่นี่แหละครับตัวที่เน้นให้นี่แหละครับผม
มันก็จะเป็น095ก็เป็นตัว
ครับ
อยู่ในนี้แหละแม่นบ่ค่ะ
590นี่
ครับ
อืม
นี่นี่สลับมาอยู่นะนี่
นะครับผมล่าง
เนี่ย
30ครับผม
คำเน้นคือ30
เอาแคป นะครับหลวงพี่ฝันว่าพระอาจารย์ศูนย์ให้คัก พระอาจารย์ศูนย์ให้คัก
คำเกี่ยวกับศาลากับพระอาจารย์มาแล้ว
ครับ
ศูนย์
ศูนย์มาบ่ครับผม
นะ
เอาเด้อพี่น้องหลักการชุด อันนี้เป็นชุด หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยแคปหน้าจอได้พี่น้องได้เห็นไหมครับตรงกัน ตรงกันก็มี05นะครับ95แล้วก็ชุดอันนี้นะครับผม ชุด16คู่เห็นไหมครับก็มี90ตรงกัน97ตรงกัน05ตรงกันนะครับตรงกันทุกสูตรก็คือ05ตรงกันสู้สูตรพี่น้อง อันนี้ชุด16คู่อันนี้ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน
นี่ นี่ มันมากลับเลยนี่มันมากลับเลยนี่
05 50นี่ป่ะครับ
แม่น
02ก็ตรงนะครับ
แม่น
02ก็ตรง
แต่ว่า
90นี่ก็ตรงนี่
แม่นแต่ยืนที่ศูนย์
เห็นแบบ 90 บ่มี90แค่สูตรนี่
ก็คือกันอะไรกับตูมา
ครับ
ติดนะตูติดนั่น
ครับ
205
เอาอันนี้เบ้าเท่าเขียนตัวง่ายๆให้แคปเอาพี่น้อง นะครับ นี่ครับ หลักร้อยนะครับอันนี้ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนอันนี้ชุด16คู่ นะครับผม สังเกตตัวเลขตรงกันสังเกตตัวที่เน้น05อันนี้ก็05นะครับ97 97ก็ตรงกันนะครับ อันนี้ชุด
ตรงกันหลายตัวอยู่ มันเป็นสูตรใหม่แล้วมันตรงกัน
เอาแคปหน้าจอ นะครับผม 03 นี่ก็ตรงกับที่ให้ล่าง
แม่นเพราะมันตรง
30 แต่ว่าไอ้
มันถ้าเป็นไปล่างมันก็เป็น30นะมันตรงกันไป
93 เอ้า 93 ก็ตรงกันพร้อมนี่ตรงล่างนี่
แม่นนั่นแหละ ว่าอันนี้มันเป็นสูตรใหม่
นี่ ชุดนี้พี่น้อง
จังว่าบ่นั่นก็บ่มั่นใจก็บ่ต้องเอาก่อน
ครับ สูตรนี้ 05 ตรงกันนะครับ 95 กับพระอาจารย์ไอ้หลวงพี่ตัดให้อีกท่านผู้ชม 03 ก็ตรงกัน 93 ก็ตรง แต่ว่านี้เป็นชุดบนนะครับ เอาไอ้ชุดที่หลวงพี่ อันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นี่คือชุดที่หลวงพี่
ให้ต่องวดตัวนี้
นี่ครับ ฟันธงให้แล้วนะครับผม
ก็เอาสูตรที่ให้ต่องวดนี่แหละ
ครับ
เอาอยู่นี่แหละเลือกเอาอยู่นี่
ครับ มั่นใจว่า 0 มา
สูตรมา
ครับ 0 มา หลวงพี่ว่า 0 มาได้อพี่น้องเด้อนะครับ วิ่งบนวิ่ง 0 นะครับผม 902 905 หลวงพี่เน้นให้ตั้งแต่ต่องวดเลย 905 กับ 05 อันนี้ก่อนออกนี่หลวงพี่เลยตัดให้นำครับ ในชุดนี้แหละ 90 95 เลยตัดให้นำ
ตัดให้ยาม
ตัดให้นำ
บางคนเขาบ่จักแนวตัดนะเขาว่าตัด
ครับ <laughs> ล่างวงกลมให้แล้ว 30 ตัวเน้นนะครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับ เอาให้โชคให้มานะหลวงพี่เนาะ
ให้โชคให้มานเด้
ครับ มานะพี่น้องเนาะ
เตรียมนับเงิน
ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับผม ให้โชคให้มาน สวัสดีครับ